สวัสดีครับช่องภูผาเมยครับกับลุงเพลินนะครับสวัสดีครับลุงเพลิน
สวัสดีครับ ครับผม
อ่านี่นี่คือมะละกอนะครับ ที่ลุงเพลินอ่า ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ติดลูกนะครับ ติดลูกงามมากนะครับนี่ติดติดทุกช่อนะครับ แต่ว่ามีอ่ามีที่ไม่ติดลูกนะครับเขาติดลูกยาก เดี๋ยวลุงเพลินจะพาไปดูลุงเพลินไปดูปะ ไปดูที่ไม่ติดลูกเนาะ
ครับ ครับ
มาดูกันนะครับ ต้นที่ไม่ติดลูกนะครับ ติดลูกยาก แต่ต้นสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวคุณลุงจะพามาดูแล้วก็มาสาธิตนะครับ นี่ครับต้นที่ติดลูกยากครับ ติดลูกยากนี่ต้นสมบูรณ์มากครับ อ่าไหนไหนลุงเพลินอุปกรณ์ครับ นี่แหละครับอุปกรณ์
ใช่ครับ
อ่า ตะปูนะครับ ตะปูนะครับ มีตะปูคุณลุงเอาตะปู มาทำอะไรครับ
มาตอกต้นมะละกอครับ
ปอกตอก ตอกกี่ดอกครับ ต้นละ
ต้นละสี่ดอกครับ
สี่ดอกนะสามดอกเนาะสี่ดอกเนาะ
ครับ ครับสี่ดอก
ตะปูนะครับ
ครับ
อ่าลุงลุงเพลินจะตอกเลยไหมเนี่ย
ไปตอกเลยครับ
อ่าลุงเพลินจะทำเลยเนาะ จะทำเลย อ่าได้ผลไหมลุงเนี่ย
ได้บทได้ ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ได้ผลได้ผลลุงลุงเพลินจะทำดู ตอกเลยเนาะลุงเพลินเนาะ
ครับผม
อ๋อตอกง่ายๆมะละกอ ลุงเพลินตอกให้ดูขึ้น ลุงเพลินบอกว่าได้ผล เพราะว่าเขาติดลูกยากเขาจะติดแต่ว่าเขาติดลูกยากหน่อย ต้นเขาสมบูรณ์ เหมือนกัน
นี่เนาะ
เอาเชิงเฉียงขึ้นเลย ขยับขึ้นไปอีกไหม
ครับนี่
เออขยับขึ้นอีก นิดนึง อีกข้างหนึ่งเนาะข้างหนึ่ง
ครับผม
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
โน่นสูงสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งเนาะ
สูงขึ้นอีกนิดนึง
พอตอกเสร็จเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดา ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็รอไปอีกเนาะ
ครับ
รอไปอีก อ่าไม่ถึงอาทิตย์เนาะเขาก็จะเห็นดอก อ่า แล้วก็ติดลูกให้ดู คอยติดตามนะลุงเพลินเนาะ
ครับผม
อ่าวันนี้ลุงเพลินก็มาสาธิต อ่าทำให้ดู เทคนิคดีๆง่ายๆวันนี้ก็กับลุงเพลินก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับลุงเพลิน
สวัสดีครับ